สวัสดีค่ะ สมาชิกรถบ้านทุกท่านค่ะวันนี้มาแนะนำกับ Nissan Navara สองจุดห้าL ดีเซล สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบเอ็ด สีขาวมุกค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน รับรองคันนี้ไม่ผิดหวังนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านสวยสภาพดี สีขาวมุกสวยไม่เคยชนค่ะ ไม่เคยบรรทุกหนักสภาพสวยมาก พร้อมใช้งานเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังโรงงานออปชั่นครบ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลค่ะ เป็นรุ่นยอดฮิตแรงประหยัด ขับขี่คล่องตัว ขับไกลสบายสภาพพร้อมใช้งาน วันนี้มาในราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีได้เต็มผ่อนยาวๆไปที่ หกสิบ งวดกันเลยทีเดียวนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาและสนใจ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ แปด ค่ะ และขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง YouTube ค่ะ สวัสดีค่ะ